สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี ก็จะมาอัปเดต Social ของน้องๆวง INTO one เหมือนเช่นเดิมค่ะ และในวันนี้เราจะมาเมาส์สองเรื่องด้วยกันนะคะ ซึ่งก็คือวันเกิดของน้องเคลเลนค่ะ แล้วก็วันหยุดสงกรานต์นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าน้องๆมาอัพอะไรใน Social บ้าง อย่างแรกเลยนะคะ วันเกิดของน้องเคลเลนที่ทั้ง สี่ คน น้อง Patrick น้องเคอร์หยีน้องออสการ์ก็น้องเคลเลนไปเที่ยวกันนะคะ หนุ่มๆทั้ง สี่ คนก็คือมาอัพรูปใน Social เริ่มต้นที่น้อง Patrick นะคะ ก็มาอัพรูป Happy Birthday น้องเคลเลนค่ะ แคปชั่น Universal with this guy Happy Birthday เคลเลน my boy สามหมีมาเจอกันค่ะ บวกเคลเลน เห็นแล้วคิดถึงจริงๆค่ะทุกคน คิดถึงน้องออสการ์ คิดถึงน้องเคลเลน แล้วยังไม่หมดนะคะ น้องเคอก็มาอัพรูป Happy Birthday น้องเคลเลนค่ะ แคปชั่น โอเค โอเค fine Happy Birthday กุกกากา at เคลเลน if you pass pay ก็คือน่ารักมากค่ะทุกคน ต่อไปนะคะน้องออสการ์ก็มาอัพ ไอ จี ด้วยเช่นกันนะคะ แคปชั่น Good day today Happy early birthday to my bro Kellen Dream Team ค่ะ เห็นแบบนี้คิดถึง Dream Team จริงๆค่ะทุกคน และคนสุดท้ายน้องเคลเลนเองนะคะ ก็มาอัพรูปเหมือนกันแคปชั่น Thank you guys we go to a น้องทุกคนก็คือน่ารักมากจริงๆค่ะทุกคน อยากให้ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆจังเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วแบบมีความสุขมาก ต่อไปนะคะ เรามาพูดถึงวันสงกรานต์กันบ้างนะคะ น้องนาย น้อง Patrick แล้วก็น้องเนเน่ไปเที่ยวกันค่ะทุกคน เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าน้องๆมาอัพอะไรกันบ้าง น้องนายนะคะก็มาอัพรูปแคปชั่น สุขสันต์วันสงกรานต์ครับทุกคน ฮิฮิ วันนี้ต้องกินให้อร่อยครับ น้องทั้งสามคนนะคะ ก็อย่างที่บอกไปเที่ยวกันค่ะทุกคน ใส่ชุดไทยกันในเมืองจีนเลย น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ แล้วน้องนะคะก็มาอัพคลิป vlog อีกแคปชั่น Nine Life Night ปีนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์ที่แตกต่างออกไป แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ที่ไทย แต่ผมจะแบ่งปันวัฒนธรรมไทยสักเล็กน้อยละกันนะครับ อีอีอีสุขสันต์วันสงกรานต์ครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ใน vlog ของน้องนะคะ ก็มีไปกินข้าวไปเดินซื้อของกันค่ะ อยากไปเที่ยวด้วยเลยทุกคน คลิปมีประมาณ สิบ นาทีนะคะ แม่ๆตามไปดูเต็มๆกันได้เลย เห็นน้องกินส้มตำแล้วหิวมากค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ น้อง Patrick ก็มาอัพ ไอ จี Story อีกนะคะ แคปชั่น Happy สงกรานต์ Day everyone แล้วก็มาอัพรูปอีกแคปชั่น วันสงกรานต์ของไทยมาถึงแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นะครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในทุกๆวัน สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ นานแล้วครับที่ไม่ได้ใส่ชุดไทย ดูเป็นยังไงบ้างครับ ฮ่าฮ่าฮ่าหล่อค่ะลูกดูหล่อค่ะลูกทั้งหล่อทั้งน่ารักกันทั้งสามคนเลยค่ะ แล้วน้องนะคะก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น ส้มตำไก่ย่างและต้มยำกุ้งครับ Happy สงกรานต์ Day นะครับผม แต่ละอย่างน่ากินมากค่ะทุกคนหิว แล้วน้องนะคะก็มาอัพคลิปน่ารักน่ารักอีกแคปชั่น รีบไปปะแป้งให้คนที่คุณชอบกันเร็วสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ และคนสุดท้ายนะคะน้องเนเน่ก็มาอัพรูปด้วยค่ะแคปชั่น แปลกตามพี่กันมานะคะน้องๆ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ ก็คือน่ารักมาก น้องเนเน่น่ารักมากเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่ บี บี มาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีก บี บี จะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บี บี ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Get feel แบบบ้านแม่คือแบบอยู่ร้อยเอ็ดอยู่แบบอีสานมันต้องแบบ have good เอ่อ对
来介绍一下饭，你来。
你来，你来，我来了甜品，你来。
还行啊，Patrick，
Yeah，
弟弟。
请说。
现在呢，我们就有这个ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
要说的标准好吗？
我觉得我们说的很标准。
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำ，你说什么กุ้ง
กุ้ง กุ้ง
ต้มยำกุ้ง
就是是ต้มยำกุ้ง。来，我们一起来，你你怎么说你的 accent？
对。
ต้มยำกุ้ง
为什么好可怕哦？为什么要这样？
ต้มยำกุ้ง
最标准。
ต้มยำกุ้ง
德国有吗？
แต่ว่าอันนั้น
不行不行，
不太准。
为什么？
这ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
对，要要短短短，
短短短
就是ต้มยำกุ้งต้ม
什么语言？ต้มต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง 对对了，然后这个
这个是
ไก่
ทอด
ปีไก่
ปีไก่ทอดเกลือ
เกลือ ปีไก่ทอดเกลือ然后还有木瓜沙拉
ส้มตำ 这是
啊，
谁点的？
ส้มตำไม่ภาษา modern language
ส้มตำส้มตำ
对了，然后现在我们就吃
这个是是你点的对吧？这个是น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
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 เออ
开始吧，大家。
会派派的语语音就是口音，就是带了三个语言，英文，然后泰文、德语四个，中文，
德语还四个。
太难了，
现在放到他们。
太难了。